หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน ฆ่าตามบัญชี ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่สอง ผู้ใหญ่สมควรตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านกลุ่มในนามจัดตั้งของผกคคือสหายสมคือผู้มีรายชื่ออันดับแรกที่ต้องสังเวยให้กับภารกิจฆ่าตามบัญชีของพวกล่าสังหาร พฤติกรรมของผู้ใหญ่สมควรนั้นนิยมในลัทธิคอมมิวนิสต์เต็มตัวมีความละโมบโลภมากที่จะได้เป็นใหญ่เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยยึดอำนาจการปกครองประเทศได้ผู้ใหญ่สมควรฝันเอาไว้เพราะฉะนั้นมันก็สมควรตายหรอก แผนการสังหารเตรียมไว้แล้ววันวอเวลานอนในการปฏิบัติการคือเช้าวันรุ่งขึ้น เวลาตีสี่ครึ่งทั้งสิบสองชีวิตนักฆ่าคนโดยไม่ผิดกฎหมายลุกขึ้นจากที่นอนจากการปลุกของเวรผลัดสุดท้ายไม่มีอาการง่วงเหงาหาวนอนหรืองัวเงียจากที่นอนแต่อย่างใดทุกคนตื่นขึ้นมาทันทีด้วยความกระปรี้กระเปร่าไม่มีการล้างหน้าแปรงฟันแขนเสื้อนั่นแหละเช็ดหน้าตัวเองปราดเดียวพอ พอชั่วระยะเวลาไม่ถึงนาทีทั้งหมดก็เริ่มออกเดินลงจากศาลาที่พักนอนไม่มีการร่ำลาเจ้าของสถานที่เพราะพวกเขาไม่ใช่แขกรับเชิญหรือสลักสำคัญอะไร หมาเริ่มเห่าอีกครั้งตามสัญชาตญาณของหมา ก่อนแสงสว่างจะเริ่มมาถึงพวกล่าสังหารทั้งสิบคนเข้าประจำที่บริเวณชายป่าท้ายหมู่บ้านเรียบร้อยส่วนหัวหน้าชุดกับรองหัวหน้าชุดนั่งคอยอยู่ที่เถียงนาที่นาผืนนั้นเป็นของผู้ที่จะต้องมาฆ่าเพราะทราบมาดีแล้วจากการสืบสภาพทางการชาวบ้านหลายคนเริ่มออกทำนาเริ่มฤดูฝนฤดูการทำนาซึ่งเป็นอาชีพของพวกเขาเหล่านั้น จริงดังคาดพื้นที่เหล่านี้ผกคคือบุรุษปกติของพวกเขา เถียงนาที่ทั้งสองนั่งรออยู่ห่างจากผู้คนพอสมควรพอที่จะดูไม่ออกว่าใครเป็นใครถ้าจะรู้ก็แต่เครื่องแต่งกายเท่านั้นไม่มีความสนใจเป็นพิเศษจากชาวบ้านเหล่านั้นเลยเพราะพวกเขาพบเห็นผกคหรือทหารป่าอยู่แล้วเป็นประจำ เกือบเจ็ดโมงเช้าผู้ใหญ่สมควรยังไม่มานาดาวเหนือเริ่มร้อนใจหรือแกจะรู้ตัวหรือแผนแตกเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อคืน ทางทดลองของดาวเหนือก็คือให้เด็กที่มาทำนากับพ่อแม่ไปตามโดยบอกว่ามีสหายต้องการพบแน่นอนที่สุดเครื่องแต่งกายชุดดำคือสิ่งที่เด็กจะต้องบอกกับแกและชุดดำมันก็คือชุดของทหารป่าอยู่แล้ว มันได้ผลเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงกว่าเด็กคนนั้นกลับมาพร้อมกับชายวัยสี่สิบซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผู้ใหญ่สมควรหรือสหายสมที่กำลังต้องการตัวนั่นเอง สหายสมมาเพียงคนเดียวเพราะความเชื่อมั่นว่าที่นี่คือถิ่นฐานของตัวเองและทันทีที่สหายสมเดินมาถึงเถียงนาดาวเหนือก็ร้องทักทายก่อนทันที สหายสมฉันเถิงต้องการพบตอนนี้คอยอยู่ในป่า คำว่าชั้นเทิงเป็นภาษาลาวแปลว่าเบื้องบนซึ่งเป็นศัพท์ที่ผกค.เรียกเจ้านายของพวกมัน สหายสมออกจะงงเพราะดูเหมือนจะไม่เคยเห็นหน้าบุคคลที่ทักทายมาก่อนเลย สหายมาจากไหนสหายสมย้อนถาม ตามหลักสากลเราต้องไม่ถามและไม่บอกว่าใครเป็นใครมาจากไหนนั่นเป็นคำตอบของสหายดาวเหนือ สหายชื่ออะไร สหายสมถามอีกเพราะสงสัย เราไม่ได้รับคำสั่งให้มาพูดกับสหายสมแต่ชั้นเทิงต้องการจะพูดกับสหายเองเชิญ แม้ว่าสหายสมจะสงสัยเพียงใดแต่ก็หาคำตอบไม่ได้ทั้งสองผู้มาเชิญออกเดินนำทันทีเครื่องแบบสีดำอาก้าในมือพอจะเป็นเครื่องบอกได้ว่านี่เป็นพวกเดียวกัน การออกเดินนำหน้าก็ไม่ใช่อาการควบคุมจึงทำให้สหายสมคลายความสงสัยลงได้บ้างนั่นแหละสหายสมจึงออกเดินตาม ไปไกลไหม สหายสมถามอีกแต่สองคนที่เดินนำก็ไม่ตอบอีกคนเดินนำเดินไปเรื่อยการเดินออกจะเร็วกว่าปกติธรรมดาเพราะนั่นเป็นวิธีการเดินแบบผกค.สหายสมมาเพียงคนเดียวจึงไม่ควรจะต้องให้เปลืองกระสุนและไม่ควรจะต้องให้มีเสียงดังให้ไก่ตื่นเปล่าๆใกล้ถึงที่บรรดาลูกน้องแอบซุ่มอยู่พวกล่าสังหารมักรู้กันโดยไม่นัดแนะเสมอดาวเหนือเดินนำหน้าให้สัญญาณด้วยการเอามือลูบลำคอตัวเองเกือบตลอดทางเดินจนแน่ใจว่าพวกตัวเองมองเห็นสัญญาณที่เป็นคำสั่งแล้วก่อนที่จะหักมุมเลี้ยวบนทางเดินในป่าท้ายบ้านนั้นสหายสมก็ถึงกับแอ่นหลังหน้าเชิดขึ้นฟ้ามือทั้งสองจับสิ่งที่รัดลำคอตัวเองเท้าซ้ายลอยหลุดจากพื้นขาขวางอจนเสียหลักใช่แล้วหนึ่งในสิบมือล่าสังหารใช้เครื่องลวดตวัดรัดคอมันมันไม่ยากอะไรเลยลวดสลิงอ่อนขนาดก้านไม้ขีดสามก้านรวมกันปลายทั้งสองข้างของลวดสลิงอ่อนนั้นติดไม้ถือขนาดพอเหมาะกำมือถือการใช้โดยการไขว้แขนทั้งสองข้างของตัวเองเหวี่ยงครอบบนหัวคนให้เลยไปถึงคอแขนที่ไขว้กันทีแรกก็จะไม่ไขว้อีกแต่ลวดสลิงอ่อนจะกลายเป็นห่วงรัดคอแทน การตวัดลวดแล้วดึงอย่างแรงเพื่อให้เหยื่อแอ่นหลังจะได้ไม่มีน้ำหนักต้านทานหัวเข่าของไอ้คนใช้ลวดยกขึ้นยันหลังไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอของคนที่ถูกรัดคอแต่อย่างใด ไม่มีการสั่งการใดๆจากใครทั้งสิ้นทั้งหัวหน้าชุดทั้งรองหัวหน้าชุดไม่ได้สนใจที่จะหันมามองเสียด้วยซ้ำไปเพราะรู้มือกันอยู่แล้วงานแค่นี้ทุกคนในทีมล่าสังหารทำไม่เคยพลาด อาการของคนก่อนสิ้นใจมักจะดิ้นเป็นการดิ้นแบบที่เรียกว่าดิ้นจนสุดใจขาดดิ้นหรือดิ้นสุดแรงเกิดสหายสมก็เช่นกันใบหน้ามันแดงจัดเพราะเลือดเดินไม่ได้อาการดิ้นเริ่มแรงแต่ก็ยังช้ากว่าพวกล่าสังหารที่จะเปิดโอกาสให้มันได้ดิ้น พวกล่าสังหารสองคนปราดเข้าทางปลายเท้าแล้วจัดการยกขาทั้งสองข้างของเหยื่อให้พ้นพื้นและนั่นหมายความว่าน้ำหนักตัวของสหายสมลงอยู่บนสลิงที่คอทั้งหมดเท่ากับเป็นการเพิ่มแรงรัดคอเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ใบหน้าของสหายสมเปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวคล้ำคล้ำจนดำเพราะเลือดคลั่งดวงตาโปนออกมาแทบจะทะลักเส้นเลือดในลูกในตาแดงกล่ำแทบจะแตกออกมาปากมันอ้าเต็มที่ลิ้นทะลักออกมาจุกจนเต็มปากของมันเองที่รอบคอต่ำกว่าระดับกระเดือกประมาณหนึ่งนิ้วคือตำแหน่งที่พอเหมาะหนังลำคอฉีกขาดจนรอบคอเพราะคมของสลิงอ่อนเลือดไหลออกมาไม่มากนักเพราะเส้นเลือดใหญ่ไม่ขาดมือมันขยุ้มคอตัวเองเพื่อหวังจะแกะเส้นลวดออกแต่ก็จับไม่ถึงเส้นลวดที่ฝังลงในเนื้อของตัวเองขาทั้งสองข้างถีบอากาศจนคนจับต้องเซไปมาแต่ไม่ถึงขั้นล้มเพราะจับเป็นลมหายใจของมันเริ่มขัดเสียงดังฟอดฟอดเลือดเริ่มทะลักออกทางรูจมูกของมัน ช่วงเวลาไม่ถึงนาทีทุกสิ่งทุกอย่างก็ตกอยู่ในความสงบมือเริ่มตกลงจากคอของมันเองห้อยลงกับพื้นขาทั้งสองข้างหยุดถีบอากาศและก่อนที่มือสังหารทั้งสามจะวางร่างไร้วิญญาณของสหายสมลงกับพื้นไอ้รองหัวหน้าชุดปราดถึงตัวคนตายทันทีโบวี่ในมือพร้อมมานานแล้วปาดฉับเข้าที่ใบหูข้างขวาของมันทันทีแม่นเหมือนจับวางคมมีดยังเหมือนเดิมฉับเดียวไม่ต้องซ้ำใบหูใบนั้นก็หลุดติดมือมา อาการที่มันเดินผละไปเฉยๆเหมือนกับตัดใบไม้เล่นมือที่ถือใบหูคนเช็ดเลือดปัดไปปัดมากับขากางเกงตัวเองมองดูแล้วช่างน่าขันเสียมากกว่าที่จะน่าสยดสยองไม่มีใครว่าอะไรใครเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของพวกดาวเหนือ ช่วงเวลาหนึ่งนาทีต่อมาเชือกเดินป่าประจำกายหนึ่งเส้นยาวประมาณสิบเมตรคือบำเหน็จรางวัลให้กับสหายสมหรือผู้ใหญ่สมควรแห่งบ้านกลุ่ม เชือกเส้นนั้นจัดการผูกคอมันแล้วแขวนต้นไม้ขวางทางเดินไว้ที่นั่นเองนั่นคือการประจานแล้วพวกล่าสังหารก็ออกเดินทางต่อทันทีเพราะรายที่สองกำลังรออยู่และจะต้องให้เรียบร้อยก่อนค่ำนี้ เสร็จจากการแขวนคอศพสหายสมหรือผู้ใหญ่สมควรผู้ใหญ่บ้านกลุ่มเรียบร้อยแล้วมือระดับมืออาชีพไม่ต้องมีการตรวจตาซ้ำแต่อย่างใดเปหลังคว้าขึ้นสะพายได้ขบวนเดินนักล่าสังหารก็ออกเดินทางต่อทันทีอัตราเร็วในการเดินเป็นไปอย่างปกติไม่ต้องรีบร้อนเพราะภารกิจต่อไปนั้นระยะทางเพียงแปดกิโลเมตรข้างหน้าเท่านั้นเอง บ้านเคียนสาห่างออกไปทางตะวันออกข้ามภูเขาไม่สูงนักเพียงลูกเดียวตันดันเบียดคือเหยื่อรายใหม่ไอ้แก้วที่เข้ามาทำมาหากินยึดอาชีพอาจารย์คอมมิวนิสต์ในไทยความจริงเราไม่อยากจะยุ่งกับมันเท่าใดนักแต่ที่ต้องยุ่งเพราะมันเป็นผืนแผ่นดินไทย แกวหรือยวนไม่เคยหวังดีต่อประเทศไทยแม้ว่าจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทยมาตั้งแต่เกิดก็ตามอุดมการณ์ของชาติยวนเมื่อเกิดมาจะได้รับการเสี่ยมสอนจากบรรพบุรุษของพวกมันให้ทำการปลดปล่อยเมืองไทยพูดง่ายๆแปลแล้วก็คือเอาเมืองไทยเป็นบริวารของมันให้ได้มันเป็นความคิดแบบโง่งมงายถ้าจะว่าแกวหรือยวนเป็นชาติที่งมงายที่สุดในโลกก็พอจะไหวก็ในเมื่อเมืองไทยเจริญกว่าเมืองแกวมันตั้งกี่ร้อยกี่พันเท่าระดับการศึกษาของประชากรในชาติไทยก็สูงกว่ามันตั้งมากมายแล้วมันจะมาครอบครองเมืองไทยได้อย่างไร คิดหรือว่าคนไทยที่เจริญกว่ามันตั้งหลายอย่างจะยอมให้แกวมาครอบครองเมืองลาวเหมือนเขมรแต่แกวมันก็พยายามเพราะบรรพบุรุษของพวกมันสอนกันมาอย่างนั้นคิดแล้วก็น่าสมเพชคนไทยบางคนที่ยอมตัวเป็นทาสแกวบรรดาปัญญาชนของเราที่มีการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยก็ยังเคยหลงงมงายเชื่อไปกับพวกมันใช้เวลาเป็นปีๆหลายปีกว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าตัวเองถูกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหลอกใช้งานมาตลอดกระทั่งกลับออกมาจากป่ามอบตัวกับทางการกันเป็นทิวแถว บนยอดภูเตี้ยๆลูกนั้นพวกล่าสังหารหลบหามุมเพื่อให้พ้นจากการเดินทางมาพบเห็นของชาวบ้านเวลานั้นยังไม่เที่ยงวันต่างหลับนอนพักผ่อนเอาแรงบางคนรับอาสาหุงข้าวโดยใช้กระบอกไม้ไผ่หุงแบบเผาข้าวหลามยามสังเกตการปักหลักอยู่บนยอดไม้สูงเพื่อสังเกตการโดยรอบพื้นที่ท้องฟ้าแจ่มใสแดดจัดไม่สมกับเป็นหน้าฝนเลย ศพของสหายสมไม่ทราบว่ามีคนมาพบเห็นไปแล้วหรือยังศพถูกแขวนคอขวางทางเดินเขาว่าจะเป็นผีตายโหงที่เฮี้ยนนักถ้าศพถูกพบคนที่จะรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าก็คือท่านพระครูที่วัดบ้านกลุ่มนั่นแหละแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านจะพูดว่าอย่างไรแล้วท่านจะช่วยสวดให้มันได้ขึ้นสวรรค์หรือเปล่า เกือบจะค่ำแล้วชาวบ้านชาวนาเริ่มทยอยเข้าบ้านกระทั่งคิดว่าเป็นคนสุดท้ายแล้วพวกล่าสังหารจึงเริ่มเคลื่อนตัวระยะทางแค่กิโลเมตรกว่าๆริมหมู่บ้านเคียนสาบ้านหลังเด่นโดดเดี่ยวของสหายทองคำผู้เป็นเจ้าของบ้านคือที่หมายในครั้งนี้การเคลื่อนย้ายไม่ใช่เรื่องยากอะไรสำหรับพวกล่าสังหารใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่ยุ่งยากอะไรที่จะมาแอบซุ่มอยู่ริมป่าข้างบ้าน คนบนบ้าน ห้าถึงหก คนเป็นคนในครอบครัวของสหายทองคำคนไทยขายชาติที่ยอมให้ที่พักพิงแก่ไอ้แก้วคนโกงชาติเมียมันและลูกมันคือปัญหาหนักใจของดาวเหนือในขณะนี้ในคำสั่งตันดันเบียดเพียงคนเดียวที่ต้องถูกฆ่าก็แล้วบนเรือนมันมีคนอยู่หลายคนโดยเฉพาะเด็กที่บริสุทธิ์เกินไปที่จะต้องได้รับเคราะห์กรรมไปด้วยแม้แต่สหายทองคำเองก็เถอะไม่มีคำสั่งให้ฆ่าใจของดาวเหนือเองก็ไม่อยากฆ่าอยู่แล้วอย่างน้อยที่สุดความเป็นคนไทยด้วยกันและความที่มันต้องรับผิดชอบต่อครอบครัวของมันลูกและเมียมันจะเป็นเช่นไรถ้าขาดพ่อสิ่งที่ตามมาก็คือความเครียดแค้นต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐและนั่นก็คือการผลักดันให้ลูกเมียของมันกลายเป็นคนของผกคมากยิ่งขึ้น ผกคหลายคนต้องเป็นผกคก็เพราะเหตุนี้เป็นผกคเพราะความเครียดแค้นต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปราบปรามและเป็นมากกว่าที่จะเป็นด้วยอุดมการณ์ทางการเมืองเสียอีก สรุปแล้วก็คือเราฆ่าผกคหนึ่งคนแต่ผกคจะเกิดใหม่ ห้าถึงหก คนทันทีมูลฐานอันนี้คือที่มาของโครงการการุญยเทพในปัจจุบันการปราบปรามผกคเริ่มเปลี่ยนปัจจุบันทางราชการใช้การปราบปรามแบบการเมืองนำการทหารคืออธิบายชี้แนะและชักนำให้เข้าใจในลัทธิคอมมิวนิสต์มากกว่าการเข่นฆ่าดังเป็นแต่ก่อน แสงตะเกียงรั้วบนชานบ้านช่วยให้มองเห็นความเคลื่อนไหวของคนบนบ้านได้เป็นอย่างดีสหายทองคำกับไอเบียดกำลังนั่งคุยกันสองคนเมียกับลูกกำลังวุ่นอยู่ในครัวเกี่ยวกับการหยิบยกอาหารมาสู่กันกิน โอกาสทองมาถึงแล้วคนเจ็ดคนครอบครัวนั้นกำลังนั่งล้อมวงปั้นจิ้มข้าวเหนียวอาหารมื้อเย็นอยู่พอดีจ่ายุทธพงศ์รองหัวหน้าชุดล่าสังหารรับหน้าที่มือสังหารในคราวนี้พร้อมพลลาดตระเวนหน้าอีกสองคนระยะแค่ไม่เกินสิบห้าเมตรทั้งสามออกชาร์จไปพร้อมกันรองหัวหน้าชุดล่าสังหารออกนำหน้า บันไดบ้านห้าชั้นแต่คนทั้งสามก้าวเพียงสองก้าวก็ขึ้นไปยืนสง่าบนชานบ้านแล้วไม่มีอาการรีรอหรือชะงักงันเพื่อเปิดโอกาสให้กับศัตรูจ่ายุทธพงศ์ก้าวขายาวๆพรวดเดียวถึงตัวไอเบียดปากกระบอกปืนอาก้าพับฐานกระบอกนั้นกระแทกบักเข้าท้ายทอยของไอเบียดพอดิบพอดีความแรงของคนกระแทกทำให้ไอเบียดถึงกับคว่ำหน้าลงกลางสำรับข้าวก่อนที่มันจะได้ร้องอะไรหรือคนอื่นจะได้พูดอะไรออกมา กระสุนอาก้าสามนัดก็พ่นออกจากปากลำกองเจาะท้ายทอยของไอเบียดอีกหนึ่งนัดเลื่อนขึ้นบนตามทิศทางการสะบัดของปืนเจาะเข้าที่หัวด้านหลังของมันพอดิบพอดีผลก็คือทั้งเลือดทั้งมันสมองของไอเบียดกระจุยกระจายออกมาคาวงสำรับข้าว ไอเบียดไม่มีโอกาสร้องแม้แต่คำเดียวแต่คนที่ร่วมวงข้าวต้องผงะถอยหลังเสียงเด็กร้องจนเสียงหลงเพราะความตกใจและก่อนที่คนในบ้านจะแตกตื่นมากไปกว่านั้น นั่งเฉยๆถ้าไม่อยากตาย ไอ้พลลาดตระเวนหน้าคนหนึ่งเอาปืนจี้หลังสหายทองคำเอาไว้สหายทองคำก็เลยต้องนั่งเฉยตามคำสั่งไอ้รองหัวหน้าชุดมือปืนเพชฌฆาตค่อยวางปืนลงแล้วแกะโบวี่ออกจากเอวปาดใบหูขวาของไอ้เบียดโดยไม่มองหน้าใครแล้วปากมันก็พูด ถ้าจะเป็นคอมมิวนิสต์เป็นแบบไทยไทยแท้ๆไม่ต้องไปเอาไอ้แก้วเข้ามาเกี่ยวข้อง จ่ายุทธพงศ์ยืนขึ้นเก็บมีดเข้าฝักเก็บใบหูใส่กระเป๋ากางเกงข้างขวาหยิบปืนแล้วสอนต่อ ไอ้สายทองคำมึงจำไว้ให้ดีถ้ามึงยังสมคบกับแก้วอีกกูจะมาเอาชีวิตมึงกูคือพวกดาวเหนือมึงจำไว้ให้ดี